สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวอิเก้คาซิยาส2010 นะครับอิเก้คาซิยาสนะครับเป็นคนสเปนนะครับปีนี้เล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับอิเก้คาซิยาสนะครับมีความสูง 182 เซนติเมตรนะครับมีน้ำหนัก 85 กิโลกรัมนะครับ อิเก้คาซิยาสปีนี้มีพลังแฝง 3 อย่างครับคือทุ่มไกลและก็แม่นยำนะครับพลังแฝงอย่างที่ 2 ก็คือ บอกกองหลังให้ยืนตำแหน่งได้ดีขึ้นนะครับ พลังแฝงที่ 3 ก็คือรับลูกไปจ่อๆหรือประชิดได้ดีนะครับ เรามาฟังประวัติของอิเก้คาซิยาสกันเลยนะครับอิเก้คาซิยาสนะครับเกิดที่โมสโตเลสประเทศสเปนนะครับเกิดวันที่ 20 พฤษภาคม คศ 1981 นะครับหรือพศ 2524 นั่นเองนะครับ ชื่อเต็มของอิเก้คาซิยาสนะครับมีชื่อว่าอิเก้คาซิยาสเฟอร์นันเดสนั่นเองนะครับ ปัจจุบันอิเก้คาซิยาสอายุ 34 ปีนะครับ อิเก้คาซิยาสนะครับเป็นนักเตะเยาวชนของเรอัลมาดริดตั้งแต่เด็กเลยนะครับไม่ได้ถูกซื้อมาเหมือนคนอื่นๆนะครับ แล้วก็อิเก้คาซิยาสนะครับตอนนี้ไม่ได้อยู่เรอัลมาดริดนะครับ แต่ว่าไปอยู่ FC ปอร์โต้นะครับอิเก้คาซิยาสเล่นเรอัลมาดริดถึง 16 ปีเลยครับเป็นอะไรที่แฟนเรอัลมาดริดก็ เสียใจมากๆครับสำหรับอิเก้คาซิยาสเขาอยู่มาตั้งนานนะครับตั้ง 16 ปีแหม แล้วก็ต้องไปจากไปนะครับรางวัลนะครับสเปนเยาวชน 4 ถ้วยเรอัลมาดริด 5 ถ้วยสเปนชุดใหญ่3ถ้วย3ถ้วยครับแล้วก็รางวัลส่วนตัวอีก 14 รางวัลนะครับ ไปดู skill แล้วก็ลูกเซฟของคาซิยาสได้เลยครับ
Jack it up.
แล้วก็จะมาสรุปข้อดีและข้อเสียของอิเก้คาซิยาส2010 เลยนะครับ ข้อดีของอิเก้คาซิยาสมี 2 ข้อนะครับคือสามารถรับลูก ประชิดได้นะครับแล้วก็โยนบอลไกลได้ดีนะครับ ข้อเสียของอิเก้คาซิยาสผมนับเป็น 1 ข้อแล้วกันนะครับคือลูกโด่งครับเพราะว่าอิเก้คาซิยาสนั้นสูงแค่ 182 นะครับ ทำให้รับลูกโด่งค่อนข้างยากเช่นลูกชิดและลูกปั่นนะครับแล้วก็ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ